สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนะครับได้ออกมาแสดงความกังวลว่าสถานการณ์ความรุนแรงระหว่างทางด้านอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนั้นเสี่ยงที่จะทำให้ต่างชาติหันไปให้ความสนใจมากกว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่ามีความเสี่ยงที่นานาชาติจะหันเหความสนใจไปจากยูเครนและมันจะมีผลกระทบต่อทางด้านยูเครนก็บอกว่าโศกนาฏกรรมทั้งสองส่งผลกระทบต่อยูเครนและอิสราเอลต่างกันแต่ทั้งสองนับว่าส่งผลกระทบมหาศาลผู้นำยูเครนยังได้กล่าวหาว่ารัสเซียให้การสนับสนุนกลุ่มฮามาสในความขัดแย้งกับอิสราเอลโดยเขาบอกว่าเราแน่ใจว่ารัสเซียกำลังให้การสนับสนุนในแนวทางอย่างหนึ่งอย่างใดต่อปฏิบัติการต่างๆของฮามาสรัสเซียนั้นกำลังพยายามดำเนินการบั่นทอนเสถียรภาพทั่วทุกมุมโลกเซเลนสกี้ยังเชื่อมโยงเหตุการณ์กลุ่มนักรบฮามาสโจมตีอิสราเอลกับการรุกรานยูเครนของรัสเซียโดยบอกว่ากลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์เป็นองค์กรก่อการร้ายส่วนรัสเซียสามารถพิจารณาได้ว่าเป็นรัฐก่อการร้ายผู้นำยูเครนยังบอกว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือนั่นมันคือองค์กรก่อการร้ายโจมตีอิสราเอลแต่ที่นี่มีรัฐก่อการร้ายโจมตียูเครนประกาศเจตนารมณ์ต่างกันแต่สาระสำคัญนั้นเป็นแบบเดียวกัน นอกจากนั้นวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ยังวิพากษ์วิจารณ์อิหร่านต่อความเกี่ยวข้องกับทั้งสองความขัดแย้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ยูเครนเคยกล่าวหาว่ารัสเซียใช้โดรนซาเฮดที่ออกแบบโดยอิหร่านเนี่ยราวๆ หนึ่งพัน ลำโจมตียูเครนในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาเซเลนสกี้บอกว่าอิหร่านไม่อาจพูดได้ว่าพวกเขาไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนในเมื่อพวกเขาขายซาเฮดให้กับรัสเซียอิหร่านไม่อาจพูดได้ว่าพวกเขาไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอิสราเอลในเมื่อเจ้าหน้าที่ของพวกเขากล่าวอ้างสนับสนุนสิ่งที่เกิดขึ้นในอิสราเอลในขณะที่สถานการณ์สงครามความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับฮามาสนั้นยังคงดำเนินการอยู่และก็ดูเหมือนว่าชาติตะวันตกทั้งหลายนั้นหันเหความสนใจไปยังพื้นที่ดังกล่าวในขณะที่ฝากฝั่งของยูเครนเวลานี้หลายชาตินั้นเนี่ยเริ่มที่จะถอยห่างจากการให้การสนับสนุนทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็ออกมาบอกว่าความขัดแย้งนี้อาจจะทำให้หลายชาตินั้นเลิกสนใจยูเครนซึ่งก่อนหน้านี้ก็ปรากฏว่าทางด้านกองกำลังของรัสเซียนั้นได้มีการใช้โดรนโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆของยูเครนอย่างต่อเนื่องมีทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เกิดความเสียหายกับสิ่งปลูกสร้างต่างๆสิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นกำลังหวั่นวิตกอย่างหนักนะครับว่า พวกเขากำลังจะถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวสู้กับรัสเซียเพียงเดียวดายไม่เหมือนเมื่อก่อนที่หลายๆชาตินั้นก็มุ่งหน้าให้ความสนใจและก็ให้การช่วยเหลือทางด้านยูเครนอย่างต่อเนื่องนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ